สวัสดีเพื่อนๆวันนี้มา แนะนำการฝึกการทรงตัวครับแบบง่ายๆเนาะถ้าเราเริ่มยืนได้แล้วนะครับก่อนที่เราจะไปเดินหรือว่าเราเดินได้แล้วเป็นแบบฝึกที่สามารถทำได้ทุกวันทุกเวลาเลยนะครับก็เราลองฝึกในการที่โยกตัวมาครับเช่นนี้ยืมเลย สายไปน่ะ สายฟ้าสายซ้าย เนี่ยง่ายๆครับ ทำง่ายครับไปเรื่อยครับ บางทีก็นี่ก็อาจจะแบบ ก้มเก็บของกันเนี่ยนะ ก้มใบหน้าอย่างเงี้ย ก้มเนี้ยเส้นองศาช่วงแรกลงได้นิดเดียวใช่ไหม ทำได้จะได้แค่นี้พอทำสักพักเนี่ยทำไปเรื่อยมันจะเริ่มได้เก็บ ได้มากขึ้น เนี่ยก้มมากขึ้น เนี่ยครับ ครับ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยถ้าเราจะฝึกนะครับ ถ้าเรายังไม่มั่นใจนะให้ มีคนหนึ่งอยู่ด้วยครับเพื่อการที่การเราล้มเนาะเนี่ยฝึกง่ายๆเลยเป็นท่าที่เป็น ธรรมชาติเลยครับฝึกก้มเนี่ย ก้มปุ๊บก้มทางฝาก้มเนี้ยมันจะรู้สึกว่าเราต้องเก่งเข่า เก่งเข่าก็พยายามคิดเสมอว่าเฮ้ยฉันจะต้องเก่งขาเก่งเข่าเนี่ยทำบ่อยๆครับ ก่อนที่ผมจะเริ่มเดินได้เนี่ยผมก็ฝึกในท่านี้บ่อยครับทำบ่อยๆเนี่ย แล้วฝึกทรงตัวเอนตัวไปมาได้หมด ครับง่ายครับก็สวัสดีครับผม